กำลังจะเข้าไปข้างในนะคะคนเยอะมากคนแน่นมากค่ะตอนนี้ไปเลยพร้อมเดิน เดินเลยค่ะต่อคิวต่อคิวต่อคิวมางี้
เดี๋ยวไปขี้มา
เฮ้ยไม่มานี่พี่เขียนแล้ว คนเยอะมากเลยนะคะมินสุขชนวันนี้
다섯 분이에요? 5명. 코 푸는 사람만 다섯. 들어가세요. 그냥 들어가면 돼.
เดเมียงเยอะ ค่ะเด
세 명은 요거 팔찌예요. 한복 입은 사람은.
เดอันนี้พันนี่ไว้คนละอันพันข้อมือไว้ ข้อมือพันไว้มาเดินมา เดี๋ยวเขารอนี่ตรวจอุณหภูมินะคะมีตรวจอุณหภูมิ
มาพันเลย
มีวัดไข้นะคะ <laughs> มาแล้ว มาเลยมาเลย วันนี้คนเยอะมากนะคะ คนเยอะจริงๆ สาวๆเราก็สวยจริงๆเลยวันนี้แต่ยังเปิดหน้าไม่ได้เดี๋ยวรอตอนถ่ายรูปถึงจะเปิดหน้าได้ค่ะ ใครสนใจเที่ยวนะคะตอนนี้มินสุขชนเปิดนะคะ มินสุขชนกับชอนจูที่ราช พระราชวังเคียงบุกคงตอนนี้ไม่เปิดนะคะที่โซน ตอนนี้ที่ยงอินนะคะยงอิน ฮะ อันแน่สามสาวเราสวยมาก เออถ่ายตอนกลับก็ได้ โอ้ยสวยจริงๆชุดเขาสวยมากเลยสามคนสดๆ
즐거운 전통과의 행복한 공장 한국 민속촌에서
ขนม ตอก เคียงบุกคุงไม่เปิดค่ะที่โซนนะคะตอนนี้ กินไหม
ไม่เอาเลยปากเลยจะซื้อ
นี่อันนี้น่าอร่อย
เอออันนี้จะอร่อย โอเค เดี๋ยวเอาอ่ะขอกล่องก่อน
นี่นี่นี่
อันนี้ค่ะอันนี้มีตอกขายนะคะที่นี่คือคืนมากเลย
ใช่ไม่ใช่
อันนี้จะน่าจะอร่อย อันนี้จะไส้หวานมั้ง ไส้หวานนี่ก็อร่อยอยู่
อันนี้น่าจะอร่อย
เออ ยุกิอันนี้คง ไง
콩이야, 감자떡.
คำจาตอก อันนี้มัน ไอ้นั่นเราอะ
อันนี้ก็น่ากิน
เออ
อันไหนถั่วเหลืองอ่ะ
ถั่วเหลือง
คงออดิสยคง
นี่ เหลือง
ทรงเพียนแก
อันนี้เอาไหม อันนี้ขายไหม ไหน
อันนี้ออนมาเยอะ เนี่ย
กี่อันแล้ว
สนใจเที่ยวติดต่อได้ค่ะ
มันไม่ใช่จะไม่เอาไหมอันนี้เอาไหม
อันนี้มีขนมขายนะคะตอกสดๆร้อนๆ
계산 도와드릴게요.
เด็เคโน่นเคซัน ข้างในข้างใน
เอาไปใส่ข้างในนู่นเลย
เออ เดะ 여자 농담 아니에요. <laughs> 농담이요. มาเลยนะแพลวเนี่ยมาเที่ยวเลยเนี่ยแพลว สวยๆเนี่ยแกไม่แต่งชุดฮันบกอ่ะ ที่นี่มินสุขชนนะคะที่ยงอินค่ะพระราชบังเคียบุกคุงตอนนี้ไม่เปิดนะคะที่โซน ใครอยากมาเที่ยวสนใจติดต่อนะคะเช็ค ระยะทางสอบถามราคาก่อนได้ค่ะ เราบริการตามใจลูกตามใจคนเที่ยวค่ะมาแล้วคนกินอ้วนไม่พอนะคะ <laughs> ไป
จุงจุง
ไป เขาให้เอาไปจิ้ม
เดี๋ยวไม่ใช่โฟกัสที่หน้าก่อน โอ้ยทำจะมีนะ
เอ๊ะเสีย
แล้วไม่ต้องมีถุงใส่เหรอเขามีถุงให้เรา
ไม่มีหรอก
อุ้ยนี่ก็น่ากิน
อย่าพึ่งของกินอย่าพึ่งจะกินอย่างเดียวเลยคนเที่ยว เขา entertain ทั้ง3คนละค่ะลูกค้า
นี่ของกินค่ะ
เดี๋ยวค่อยกิน ขอไปถ่ายรูปก่อนยังไม่ถึงเข้าถึงครึ่งเลย
ไม่ใช่พี่จะแวะเขาไปซื้อนี่ เห็นผู้ชายอ่ะ เห็นผู้ชายเลยไปซื้อขนมแล้วมันเดือดร้อนตัวเองนะ
<laughs> วันนี้ที่นี่คึกคืนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาสามสาวนี้เข้าไปข้างในเลยค่ะข้างในจะมี หมู่บ้าน เกาหลีแบบโบราณให้เราชมกันนะคะวัฒนธรรมเกาหลี การทำกิมจิการผันน้ำ ในสมัยอดีตคนเกาหลีเขาอยู่กันยังไงบ้านเขาอยู่ยังไงมุงอะไร คนที่นี่เยอะนะคะตอนนี้คนท่องเที่ยวเยอะคนใส่ชุดฮันบกก็เยอะ มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่ ให้โฟกัสไปที่ชุดแดงนะคะชี้ของกินตลอดทางเลยจะกินอย่างเดียวเลยนางอะ นางบอกยังอ้วนไม่พอ มีร้านค้าฮะ หิวก็ออกมากิน <laughs> มีบริการ วาดรูปนะคะเกาหลีก็มีเหมือนประเทศไทยเลยเหมือนกันเนี่ย โน่นดูนางนะคะไม่เคยนิ่งหรอก เดินมาเร็ว ยังอีกยาวไกลเธอจะเดินเมื่อย อ้าว ข้างในน่ารักมากเลยเช่าชุดต้องเช่าชุดเป็นชั่วโมงค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกมีชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะมาไล่ตอบให้อีกทีนะคะ ทีนี้เราเข้ามาแล้วนะคะเริ่มเข้าไปข้างในเราจะเข้าไปข้างในก่อนนะคะเดี๋ยว ใครอยากรู้อะไร คอมเมนต์ไว้ใต้ โพสต์ไลฟ์สดนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาไล่ตอบคำถามกันเดี๋ยวตอนนี้จะต้องถ่ายรูปให้ลูกค้าแล้วค่ะเพราะลูกค้าจะเข้าไปข้างในจะถ่ายรูปข้างหน้านี่แหละเอายืนกันเลย3คนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะ ตอนนี้ขอปิดไลฟ์สดก่อนค่ะ